น้ำชาโพสต์เศร้า ความรู้สึกใจจะขาดมันเป็นแบบนี้นี่เอง แฟนๆแห่กันเป็นห่วง เรียกว่าโพสต์ประโยคเดียวครับทำแฟนๆนั้นเป็นห่วงแทบแย่ เมื่อนักร้องสาวอย่างน้ำชา ชีรณัฐ ยูสานนท์นั้นครับ เขียนข้อความออกมาเศร้าๆ พร้อมกับระบุครับว่า ความรู้สึกใจจะขาดมันเป็นแบบนี้นี่เอง จนแฟนๆนะครับต่างสงสัย คอมเมนต์ถามด้วยความเป็นห่วงว่าเกิดอะไรขึ้น บางคนคิดว่าเป็นเรื่องของน้องหมา ที่ก่อนหน้านี้สาวน้ำชานั้นครับได้ลงรูปตนเองกับสุนัข น้องน้ำเปล่าครับที่เข้าโรงพยาบาล บางคนนั้นก็คิดว่าเป็นเรื่องของความรัก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับเป็นเรื่องของน้องหมาจ้า ยังไงก็ขอให้สู้ๆให้น้องหมาหายไวๆนะครับ อีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตาม รับชมรับฟังกันด้วยนะครับ